ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมและหากว่าเธอน่ะบอกว่ารักก็เธอน่ะรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักเท่าพื้นดินหรือพื้นน้ำรักฉันที่สุดเธอบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้ายไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนั้นไม่ใช่เพื่อใคร ย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆช่วยมองตาตอนฉันถามเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามเมื่ออยู่ My number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินให้เธอบอกรักฉันบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินให้เธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ ถึงแม้ว่าเสียงเพลงมันคือชีวิตฉันแต่ตื่นขึ้นมาไม่มีเธอมีชีวิตไปก็เท่านั้นเพราะอยู่กับเธอฉันไม่ต้องแกล้งทำเหมือนว่าเข้มแข็งถึงอ่อนแอก็ไม่สำคัญซูเปอร์แมนบางครั้งต้องแกล้งทำเป็นคนธรรมดาแต่อยู่กับเธอนั้นฉันเป็นซูเปอร์แมนได้ทุกเวลา ไม่ใช่ใครเพียงแค่คนหนึ่งมันคือคำว่าเราก็เท่านั้นไม่ใช่คนอื่นฉันไม่ใช่คนดีอะไรแถมยังเอาแต่ใจแต่เธอก็รักฉันแบบที่เป็นว่าเธอไม่เหมือนใคร แค่กอดฉันไว้ทุกๆคืนทำให้อุ่นใจไม่ว่ายามนอนหรือว่ายามตื่นอยู่ My number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินให้เธอบอกรักฉันบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never heard that before อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินให้เธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ เป็นเพลงที่ทรมานคนร้องได้อีกนะคะก็ ยากดีไม่เคยร้องเพลงแบบเร็วๆแรปๆแรปๆอย่างนี้ตลอดเวลาแต่ก็ มันเล่นสไตล์ของแพรเนาะมันก็จะนุ่มๆซอฟๆลงนิดนึงลองฟังดูนะคะไปละลาไปด้วยเพลงนี้ละอ้อ น้องฮิปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะเป็นชุดหน้าหนาว ใส่ฮูดใส่ฮูด จุ๊บ หล่อปะล่ะ เอาไม่ใช่สินี่ลูกสาว ไปแล้วค่ะ